มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วอลเลย์บอลหญิงไทย ไล่ตบเกาหลีใต้กระจุยชนะ 3 นัดรวด ในศึกคัดโอลิมปิก 2024 สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกที่ ประเทศโปแลนด์วันที่ 23 กันยายน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับที่ 13 ของโลก ที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 สมัยที่ 3 ที่จังหวัดนครราชสีมา จะลงสนามพบกับเกาหลีใต้ทีมอันดับที่ 38 ของโลก ผลปรากฏว่าทัพลูกยางสาวไทยไล่ตบเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 เซตนะคะ 25-14 25-16 และ 25-16 ค่ะ เก็บ 3 คะแนน มีเพิ่มเป็น 8 คะแนน ส่วนเกาหลีใต้แพ้ 6 เกมติดกัน มี 2 คะแนน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ